ถ้าใจนิ่งพอทุกปัญหาก็เล็กลงเอง ชีวิตเราทุกคนต่างเต็มไปด้วย ปัญหา บางคนเจอเรื่องเล็กแต่รู้สึกว่าใหญ่ บางคนเจอเรื่องใหญ่แต่กลับผ่านมันไปได้อย่างใจเย็นจนน่าแปลกใจ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนบางคนรับมือกับปัญหาได้เก่งกว่าคนอื่น คำตอบนั้นไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยเจอเรื่องแย่ แต่เพราะเขามีใจที่นิ่งพอจะมองปัญหานั้นอย่างเข้าใจ และจัดการมันอย่างมั่นคง หัวใจของบทความนี้จึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการพาคุณไปฝึกใจให้สงบนิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่ถูกปัญหากลืนกิน และสามารถยืนได้อย่างมั่นคงแม้ในวันที่ชีวิตสั่นไหวที่สุด หากคุณกำลังเหนื่อยรู้สึกท้อ หรือรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะพัง บทความนี้จะพาคุณกลับมาหยุด กลับมาหายใจ และกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างมั่นคงอีกครั้ง เพราะเมื่อใจเรานิ่ง ทุกอย่างรอบตัวจะค่อยๆ ชัดเจน เสียงรบกวนจะเบาลง ความคิดจะคมขึ้น และปัญหาที่เคยดูใหญ่จะค่อยๆเล็กลงจนคุณจัดการมันได้ บทที่ 1 ทุกปัญหาไม่ได้ใหญ่เกินไป แค่ใจเรายังไม่สงบพอ ลองนึกภาพเรากำลังถือแก้วน้ำใบหนึ่ง ในนั้นมีน้ำเพียงครึ่งแก้วไม่หนักเลย แต่ถ้าคุณถือมันไว้นานขึ้นเรื่อยๆ 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 สัปดาห์ น้ำในแก้วจะกลายเป็นภาระที่ทำให้แขนคุณชาและสุดท้ายคุณอาจทำแก้วตกลงมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัญหาในชีวิตเช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เสมอไป แต่สิ่งที่ทำให้มันใหญ่ขึ้นก็คือเราคิดมันซ้ำๆ โดยไม่รู้ว่าใจของเรากำลังแบกรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากความไม่สงบ เมื่อใจไม่นิ่งคุณจะเริ่มขยายปัญหาในหัว จากเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จากเรื่องใหญ่จะกลายเป็นความเครียด และจากความเครียดจะกลายเป็นความรู้สึกไร้ทางออก แต่สิ่งน่าสนใจคือ บางครั้งคุณไม่ได้ต้องการคำตอบทันที คุณแค่ต้องการเวลาสงบใจ เพราะเมื่อใจนิ่งลงคุณจะเริ่มเห็นทางออกแบบที่คุณนึกไม่ถึง ความนิ่งจึงไม่ใช่การเฉยชา ไม่ใช่การไม่ทำอะไร แต่มันคือการสร้างพื้นที่ในใจ ให้ความคิดดีๆได้ทำงาน ให้สติเข้ามานำทาง และให้เราเลือกตอบสนองแทนที่จะตอบโต้แบบอัตโนมัติ ลองสังเกตดูคนที่ใจร้อน พอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเขาจะตอบโต้ทันที แต่คำพูดที่ออกไป การกระทำที่พลั้งเผลอ กลับยิ่งทำให้ปัญหาบานปลาย สุดท้ายต้องกลับมาแก้ไขสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้นทั้งที่มันไม่จำเป็นเลย ตรงกันข้าม คนที่ใจนิ่งเขาอาจยังไม่พูดทันที อาจยังไม่ตัดสินทันที แต่อยู่กับสถานการณ์นั้นอย่างมีสติ รอจนเห็นภาพรวมชัดเจนก่อน และเมื่อเขาตัดสินใจมันมักจะคมชัดและแม่นกว่าเสมอ ใจที่นิ่งจึงเปรียบเหมือนผืนน้ำใส ที่พอสงบแล้วจะสะท้อนทุกอย่างได้ชัดเจน คุณจะเห็นต้นเหตุของปัญหา คุณจะรู้ว่าควรจัดการอะไร และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดที่ฟุ้งซ่านอีกต่อไป เพราะบางทีศัตรูที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า แต่คือจิตใจที่ยังไม่นิ่งพอจะรับมือกับมันต่างหาก หากคุณชอบแนวนี้และเห็นว่าสไตล์นี้เหมาะสำหรับนำไปทำคลิปเสียงยาว พิมพ์ว่าไปต่อบทที่2แล้ว ผมจะเขียนต่อให้ลื่นไหลทันทีครับ เราจะค่อยๆสร้างใจที่นิ่งจากพื้นฐานจนถึงระดับที่รับมือกับเรื่องหนักๆได้อย่างสงบแข็งแรง และไม่สะเทือนเลยครับ บทที่2 ความนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความแข็งแรงที่นุ่มนวล ในสังคมปัจจุบันความนิ่งมักถูกมองว่าเป็นการยอมแพ้ เมื่อใครไม่พูดไม่โต้เถียงไม่ตอบโต้ทันที คนรอบข้างอาจตีความว่า อ่อน แต่ในความเป็นจริงนั้นคนที่นิ่งได้ในเวลาที่ทุกอย่างร้อนระอุที่สุด คือคนที่แข็งแรงจากข้างใน คนอ่อนแอมักตอบโต้ด้วยอารมณ์เพราะเขาควบคุมตนเองไม่ได้ แต่คนที่ใจมั่นคงจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือสถานการณ์ภายนอก เขาจะเลือกพูดเมื่อจำเป็น เลือกขยับเมื่อพร้อม และเลือกเดินด้วยจังหวะของตัวเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู ลองสังเกตคนที่มีอำนาจจริงๆ ผู้นำระดับโลกนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่ผู้นำทางจิตวิญญาณ พวกเขาไม่ใช่คนเสียงดังไม่ใช่คนรีบพูด แต่คือคนที่นิ่งเป็น ฟังให้มาก คิดให้ลึก และพูดให้น้อยแต่แปะ ความนิ่งจึงไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ แต่มันเป็นกลยุทธ์ในการใช้พลังให้คุ้มค่า คนที่นิ่งคือคนที่ไม่ปล่อยพลังให้รั่วไหลไปกับเรื่องไร้สาระ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ถ้าคุณเห็นคนสองคนอยู่ในเหตุการณ์ทะเลาะกัน คนหนึ่งโวยวายพูดเสียงดังกว่าทุกคำพูดที่หยาบคายออกมาจนหมด อีกคนกลับนั่งนิ่งมองตาและไม่พูดเลยสักคำ ใครดูแกร่งกว่ากัน คำตอบอาจขึ้นกับมุมมอง แต่ในใจลึกๆของคนที่มองจากภายนอก เรามักรู้สึกได้ว่าคนที่ไม่หวั่นไหวคือคนที่เหนือกว่า เพราะความนิ่งให้พลัง พลังที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยความมั่นคงของใจ ซึ่งหายากและมีคุณค่ากว่าการตอบโต้อย่างฉุนเฉียว ความนิ่งยังเป็นสนามพลังที่กันสิ่งแย่ๆออกไปได้ เวลาเราใจร้อนหงุดหงิด โกรธ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาอีก เพราะอารมณ์เราเป็นเหมือนแม่เหล็ก มันจะดึงดูดสิ่งที่มีคลื่นพลังใกล้กันเข้ามา แต่ถ้าใจเรานิ่ง เหมือนเราสร้างสนามพลังรอบตัว ที่กันเสียงลบๆออกไป ใครจะว่าเราก็ไม่หวั่น ใครจะเร่งเราก็ไม่ไขว้เข ใครจะดูถูกเราก็ไม่สะเทือน ความนิ่งนี่แหละคือลายเซ็นของคนที่ไม่ใช่แค่เก่ง แต่โตจริงๆ แล้วเราจะฝึกความนิ่งได้ยังไง มันไม่ใช่แค่การนั่งเงียบ แต่มันคือการฝึกตื่นรู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร หายใจเข้าหายใจออกแล้วถามใจตัวเองว่า สิ่งที่กำลังคิดนี้จริงหรือเปล่า เรื่องนี้คุ้มค่ากับการเสียพลังไหม ถ้าฉันนิ่งตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น แค่คุณเริ่มตั้งคำถามแบบนี้ คุณจะเห็นเลยว่าความนิ่งมันเริ่มก่อตัวจากภายใน คุณจะหยุดตอบสนองทันที แล้วเริ่มเลือกตอบอย่างฉลาด บทที่ 3 สติคืออาวุธลับของคนใจนิ่ง ในวันที่ทุกอย่างปั่นป่วน ความคิดวุ่นวายอารมณ์กระเจิง เสียงรอบข้างตะโกนใส่หัวว่าต้องทำอะไรสักอย่างเดียวนี้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าในสถานการณ์แบบนั้น คนที่มีสติจะไม่ขยับทันที พวกเขาจะหยุดก่อนแล้วค่อยเลือกการตอบสนองที่ดีที่สุด สติไม่ได้แปลว่านั่งหลับตาเฉยๆ แต่มันคือการตื่นรู้ในทุกขณะ รู้ว่าตอนนี้ใจเรากำลังเป็นยังไง กำลังโกรธไหม กำลังกลัวไหม กำลังอยากเอาชนะไหม หรือแค่กำลังอยากเอาตัวรอด ถ้าคุณไม่มีสติปัญหาจะดูใหญ่กว่าความจริงเสมอ ขอเล่าเหตุการณ์ง่ายๆสมมติว่าคุณเพิ่งถูกหัวหน้าตำหนิในที่ประชุม เสียงในหัวคุณอาจเริ่มดังขึ้น ทำไมเขาต้องว่าเราแบบนั้น หรือว่าเขาไม่ชอบหน้าเรา เราควรโต้ตอบไหม หรือจะลาออกเลยดี แล้วจากคำพูดไม่กี่ประโยค ชีวิตคุณจะวุ่นวายไปทั้งวัน กินข้าวไม่ลง ทำงานไม่เต็มที่ หมดพลัง แต่ถ้าคุณมีสติทันที ว่า เอาละนี่ฉันกำลังถูกกระตุ้นให้รู้สึกแย่ฉันจะไม่ด่วนเชื่อความคิดนี้ คุณจะมีพื้นที่เว้นวรรคระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณเลือกทำ นั่นคือพื้นที่ของคนที่มีวุฒิภาวะ ไม่ใช่เพราะแก่กว่านะครับ แต่เพราะเขารู้จักตัวเองมากกว่า คนส่วนใหญ่พลาดเพราะขาด1 วินาทีแห่งสติ ใช่ครับแค่1 วินาที ถ้าเรามีสติในวินาทีนั้น เราจะไม่พูดในสิ่งที่ต้องมาเสียใจทีหลัง เราจะไม่ทำร้ายคนรักด้วยคำพูดรุนแรง เราจะไม่ลาออกเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เราจะไม่โพสต์อะไรแรงๆบนโซเชียล และเราจะไม่ทำให้ชีวิตยุ่งยากขึ้นจากเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าเราไม่มีสติแม้เพียงเสี้ยววินาที สิ่งเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และบางเรื่องก็อาจแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลย เปรียบเทียบง่ายๆ สติคือเบรกของรถที่วิ่งเร็ว ใจคนเราก็เหมือนรถที่วิ่งเร็ว บางวันเราขับด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะมีอารมณ์ ถ้าคุณไม่มีเบรก คุณอาจชนคนอื่นพุ่งตกเหวหรือทำลายทุกอย่างรอบตัว สติเท่ากับเบรก ไม่ใช่แค่ช่วยให้คุณหยุด แต่ยังช่วยให้คุณชะลอ และเปลี่ยนเส้นทางได้ก่อนจะสาย ฝึกสติได้อย่างไร ฝึกได้ทุกวันครับและง่ายกว่าที่คิด ไม่ต้องรอมีเวลานั่งสมาธิเป็นชั่วโมง เพียงแค่เริ่มจาก สังเกตลมหายใจเวลารู้สึกโมโห ตั้งคำถามกับความคิดตัวเองว่าจริงไหม เวลามีอารมณ์ให้พูดกับตัวเองว่านี่คืออารมณ์ไม่ใช่ความจริง ก่อนตอบโต้ใครให้เว้น3 วินาทีแล้วค่อยพูด คุณอาจรู้สึกว่ายากในช่วงแรก แต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคนที่ใจนิ่งขึ้นทุกวัน สติคือจุดเริ่มต้นของการนิ่ง และความนิ่งคือประตูสู่ชีวิตที่เบาขึ้น เมื่อคุณเริ่มมีสติ คุณจะเริ่มรู้ว่าหลายปัญหาในชีวิต ไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่คุณคิด เพียงแต่ที่ผ่านมาคุณกำลังใช้ใจที่สั่นมองมัน ลองเปลี่ยนมาใช้ใจที่นิ่ง คุณจะเห็นทางออกที่เคยซ่อนอยู่เสมอ บทที่ 4 ความคาดหวังทำให้ทุกอย่างหนัก แต่ความนิ่งทำให้ทุกอย่างเบา คุณเคยไหมที่รู้สึกผิดหวัง ไม่ใช่เพราะใครทำผิด แต่เพราะคุณคาดหวังว่ามันต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง คุณคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจ คุณคาดหวังว่าเธอจะไม่ทำแบบนั้น คุณคาดหวังว่าชีวิตจะราบรื่นกว่านี้ คุณคาดหวังว่าโลกจะยุติธรรมกว่านี้ แต่เมื่อความจริงไม่ตรงกับความคาดหวัง คุณก็เริ่มรู้สึกว่าทุกอย่าง ผิด ผิดคนผิดทางผิดเวลา และสุดท้ายคุณโทษตัวเองโทษคนอื่นโทษโชคชะตา แต่ถ้ามองลึกลงไปจริงๆ มันอาจไม่ใช่เพราะชีวิตแย่ แต่อาจเป็นเพราะคุณยึดความคาดหวังแน่นเกินไป ความคาดหวังไม่ได้ผิดแต่มันหนัก มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ฝัน มีสิทธิ์วางแผน มีสิทธิ์หวังว่าจะได้รับอะไรบางอย่าง แต่เมื่อความหวังกลายเป็นความยึดติด คุณจะเริ่มแบกความคาดหวังไว้กับทุกคนทุกเรื่อง ลูกต้องเป็นคนดี แฟนต้องเข้าใจ เพื่อนต้องซื่อสัตย์ งานต้องสำเร็จ เงินต้องเข้ามา คนต้องเห็นค่า และเมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปตามแผน ใจคุณจะตก อารมณ์จะเสียแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพัง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกภาพคุณกำลังเดินทางพร้อมกระเป๋าหนักใบใหญ่ มันเต็มไปด้วยความคาดหวัง ทั้งหลาย ตอนแรกคุณยังไหว เดินไปพร้อมยิ้มไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไหล่เริ่มปวด หลังเริ่มชา หัวใจเริ่มหอบ สุดท้ายคุณถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตมันหนักขนาดนี้ คำตอบคือไม่ใช่เพราะทางเดินมันลำบาก แต่เพราะคุณแบกกระเป๋าไว้แน่นเกินไป แล้วเราจะวางความคาดหวังได้ยังไง โดยไม่รู้สึกว่าเราหยุดฝัน ประเด็นคือเราไม่ได้บอกให้คุณไม่หวัง แต่ขอให้คุณปล่อยได้เมื่อถึงเวลา และไม่ผูกคุณค่าของตัวเองกับผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว เพราะความนิ่งจะช่วยให้คุณทำเต็มที่แต่ไม่ยึดติด ให้ใจแต่ไม่หลง หวังได้แต่เข้าใจได้ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้น เหมือนคนที่ปลูกต้นไม้ เขาหวังว่ามันจะโตแต่เขาไม่ไปยืนตะโกนให้มันสูงขึ้นเร็วๆ เขาแค่ดูแลมันทุกวันใส่น้ำใส่ปุ๋ย แล้วปล่อยให้ธรรมชาติทำงานของมัน ความนิ่งเท่ากับการรู้ว่าอะไรควบคุมได้และอะไรปล่อยได้ คุณควบคุมความพยายามได้ คุณควบคุมการเติบโตของตัวเองได้ แต่คุณควบคุมใจคนอื่นไม่ได้ คุณควบคุมโชคชะตาไม่ได้ คุณควบคุมผลลัพธ์ได้แค่บางส่วน เมื่อเข้าใจข้อนี้ ใจคุณจะเริ่มเบา และคุณจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างสงบ โดยไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องกดดันตัวเอง และไม่ต้องขอให้โลกเข้าใจคุณตลอดเวลา คนที่อยู่เหนือความคาดหวังคือคนที่เป็นอิสระ เพราะเขาไม่ถูกกำหนดด้วยว่า ต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นถึงจะมีความสุข ต้องได้รับตอบเท่านั้นถึงจะรู้ว่าตัวเองมีค่า ต้องได้รับการยอมรับเท่านั้นถึงจะรู้ว่าตัวเองดีพอ เขามั่นคงจากข้างใน และเพราะใจเขานิ่ง ต่อให้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน เขาก็ยังยิ้มได้ บทที่ 5 เสียงภายนอกไม่สำคัญเท่าเสียงในใจ ในยุคที่ใครก็พูดได้ใครก็วิจารณ์ได้ โซเชียลเต็มไปด้วยความคิดเห็นที่พร้อมชี้ผิดชี้ถูกตลอดเวลา คุณอาจแค่โพสต์อะไรบางอย่าง แค่แต่งตัวในแบบที่คุณชอบ หรือแค่ใช้ชีวิตตามสไตล์ของตัวเอง ก็อาจมีคนเข้ามาตัดสินคุณ โดยที่เขาไม่รู้จักคุณเลยด้วยซ้ำ และบางทีสิ่งที่เขาพูดอาจไม่ได้แรงมาก แต่กลับดังในหัวคุณจนคุณนอนไม่หลับ นั่นไม่ใช่เพราะคำพูดของเขาทรงพลัง แต่มันดังเพราะใจคุณยังไม่นิ่งพอจะปล่อยเสียงเหล่านั้นไป คนใจไม่นิ่งเท่ากับใครพูดอะไรก็สั่น คุณเคยรู้สึกไหม แค่เจอคอมเมนต์แย่ๆอันเดียว ทั้งที่มีคำชมอีก10 อย่าง แต่เรากลับวนอยู่กับคำวิจารณ์นั้นทั้งวัน หรือบางคนพูดลอยๆว่าไปทำแบบนั้นจะดีเหรอ คุณก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองทันที ทั้งที่ตอนแรกคุณเชื่อมั่นเต็มร้อย นี่แหละคือสิ่งที่เสียงภายนอกทำกับใจที่ไม่มั่นคง มันเหมือนลมที่พัดต้นไม้ไหว ถ้ารากไม่ลึกพอลมแรงแค่ไหนก็โค่นได้หมด แล้วคุณจะทำยังไงถ้าอยากนิ่งท่ามกลางเสียงรบกวน คุณต้องเปลี่ยนศูนย์กลางการตัดสินใจ จากภายนอกเข้ามาภายใน จากเขาว่ามาเป็นเรารู้ จากใครจะคิดยังไงมาเป็นเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำ จากกลัวจะผิด มาเป็นพร้อมเรียนรู้แม้จะผิด ความนิ่งคือการฟังเสียงในใจตัวเองให้ชัด จนเสียงจากข้างนอกกลายเป็นแค่เสียงประกอบฉาก เสียงคนอื่นมีไว้ฟังแต่ไม่ต้องเอามานำทางเสมอไป คนพูดเพราะเขามีมุมมองของเขา พื้นฐานของเขา ความกลัวของเขา ปมของเขา และวิธีคิดของเขา สิ่งที่เขาพูดจึงไม่ได้สะท้อนความจริง แต่มันสะท้อนว่าเขาเป็นใคร ถ้าคุณปล่อยให้เสียงเหล่านั้นมาบงการชีวิต คุณจะใช้ชีวิตแบบไม่เป็นตัวของตัวเอง จะตัดสินใจอะไรก็ต้องถามคนอื่นจะคิดยังไง และสุดท้ายคุณจะหลงทางในชีวิตของตัวเอง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงนักดนตรีบนเวที ถ้าเขาเอาแต่ฟังเสียงคนดู บางคนบอกว่าเสียงเบาไป บางคนบอกว่าเสียงดังไป บางคนอยากฟังเพลงรัก บางคนอยากฟังเพลงเร็ว ถ้าเขาพยายามทำให้ทุกคนพอใจ สุดท้ายเขาอาจไม่ได้เล่นดนตรีอย่างที่เขารักเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าเขาใจนิ่งพอ เขาจะเลือกฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วส่งพลังออกไป แบบที่เขาเชื่อและเป็นจริง คนที่ฟังแล้วตรงใจจะกลายเป็นแฟนคลับ คนที่ไม่อินก็ปล่อยให้ผ่านไป และนั่นแหละคือชีวิตที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้ทุกคนพอใจ แต่คือการเป็นตัวเองอย่างมั่นคง แล้วปล่อยให้คนที่ใช่เข้ามาเอง ใจที่นิ่งคือใจที่รู้ว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงรอบข้าง ไม่ว่าใครจะพูดว่าอะไร คุณยังคงเป็นคนมีค่า คุณยังคงเดินตามเส้นทางของคุณได้ และคุณยังคงเติบโตได้แม้ไม่มีเสียงเชียร์ เพราะคนที่ใจนิ่ง ไม่ต้องการเสียงปรบมือจากคนอื่น เพื่อรู้ว่าตัวเองทำได้ดี เขาแค่ต้องการรู้ว่าฉันทำเต็มที่แล้วเท่านั้นพอ บทที่ 6 นิ่งให้ได้เมื่อทุกอย่างในชีวิตไม่เป็นไปตามแผน ชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง คุณอาจตั้งใจเต็มที่วางแผนอย่างรอบคอบ แต่แล้วบางอย่างก็พังลง งานที่คิดว่าจะสำเร็จกลับล้มเหลว ความรักที่คาดว่าจะยั่งยืนกลับจบลงแบบไม่ทันตั้งตัว คนที่ไว้ใจมากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ทำให้เจ็บมากที่สุด ทุกอย่างดูเหมือนผิดไปจากแผน และในความผิดนั้นเองใจของคุณอาจเริ่มสั่นไหว แต่เชื่อเถอะครับ ไม่ใช่แผนที่ผิดเสมอไป และไม่ใช่ชีวิตที่แย่เกินไป มันแค่เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ที่คุณยังไม่รู้ว่ากำลังจะพาคุณไปไหน ถ้าใจของคุณนิ่งพอ คุณจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่พังในวันนี้อาจเป็นการเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่ดีกว่า การล้มลงอาจเป็นจุดที่ทำให้คุณตื่น และความเจ็บปวดอาจเป็นครูที่ดีที่สุดที่ชีวิตเคยมอบให้ ความนิ่งจะทำให้คุณอยู่กับความผิดหวังโดยไม่ถูกมันกลืนกิน เราทุกคนเคยล้ม แต่คนที่รอดไม่ใช่คนที่ไม่ล้ม คือคนที่ไม่จมอยู่กับความรู้สึกพังนานเกินไป ความนิ่งเหมือนพื้นแข็งใต้เท้า แม้ทุกอย่างจะสั่นสะเทือน แม้พายุจะพัดแรง แต่คุณจะยังยืนอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เจ็บ แต่เพราะคุณมีพื้นที่ในใจที่มั่นคงพอให้ตัวเองหายใจ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกภาพบ้านสองหลัง หลังแรกสร้างบนดินอ่อน หลังที่สองสร้างบนหินแข็ง พายุเดียวกันลมเท่ากันฝนตกหนักเท่ากัน บ้านหลังที่หนึ่งอาจทรุด แต่หลังที่สองแม้จะโยกไหวแต่ยังคงอยู่ ใจของเราก็เช่นกัน คนที่ใจไม่นิ่งพอเจอผิดหวังจะทรุดทันที แต่คนที่ใจมั่นคง ต่อให้เสียใจเสียน้ำตาก็ยังค่อยๆประคองตัว ตั้งสติและเริ่มใหม่ได้อีกครั้ง แล้วเราจะฝึกนิ่งอย่างไรในวันที่ทุกอย่างพัง หายใจลึกๆแล้วยอมรับความจริง อย่าหนีอย่าปฏิเสธ เพราะยิ่งคุณปฏิเสธความเจ็บจะยิ่งยื้อ พูดกับตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่นิยามฉัน อย่าให้ความผิดพลาดกลายเป็นตัวกำหนดคุณค่าตัวเอง มันคือเหตุการณ์ไม่ใช่ตัวตน มองภาพกว้าง สิ่งที่คุณเสียไปวันนี้อาจเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับคุณในระยะยาว ให้อภัยตัวเองและคนอื่น เพื่อคุณจะได้มีพื้นที่ในใจเหลือไว้สำหรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามา ความนิ่งคือการยืนอยู่กับความเจ็บโดยไม่ต้องวิ่งหนี บางคนเลือกหนี้ บางคนพยายามลืม บางคนพยายามแสร้งว่าทุกอย่างปกติ แต่คนที่ใจนิ่ง เลือกเผชิญหน้า และเรียนรู้จากมัน แบบที่ไม่ต้องประชดใคร ไม่ต้องรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ใครยอมรับ และไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เพราะเขารู้ว่า เวลาจะเยียวยา และความนิ่งจะพาเขากลับมายืนใหม่ได้อย่างแข็งแรงกว่าเดิม บทที่ 7 ใจนิ่งเท่ากับชีวิตเบา ลองหลับตาแล้วนึกภาพดูว่า คุณตื่นเช้ามาด้วยใจที่สงบ ไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีความเครียดซ่อนอยู่ในอก ไม่มีความกลัวว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง ไม่มีคำพูดที่ค้างคา ไม่มีอดีตที่ยังบาดใจ ไม่มีอนาคตที่ทำให้คุณกังวล มีแค่ตัวคุณกับปัจจุบันที่คุณรับรู้ได้ชัดเจน แค่นั้นพอก็สุขแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ใจนิ่งมอบให้คุณ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือในการเอาตัวรอดจากปัญหา แต่มันคือกุญแจที่เปิดประตูไปสู่ชีวิตที่เบาและลึกอย่างแท้จริง คนที่ใจไม่นิ่งมักใช้ชีวิตเหมือนแบกของไว้ตลอดเวลา แบกความกลัว แบกความคาดหวัง แบกความต้องการให้คนอื่นยอมรับ แบกความรู้สึกผิด แบกภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา แบกอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ไม่แปลกเลยที่เขาจะเหนื่อยแม้ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม แต่คนที่ใจนิ่ง เขาไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องไล่ล่าความสำเร็จเพื่อพิสูจน์คุณค่า เขาทำทุกอย่างด้วยจังหวะของตัวเอง และอยู่กับสิ่งที่มีอย่างเต็มเปี่ยม ความนิ่งเท่ากับความเป็นอิสระ คุณไม่ต้องวิ่งหนีความคิด ไม่ต้องซ่อนความรู้สึก ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น ไม่ต้องทำดีเพื่อให้ใครเห็น ไม่ต้องแสดงความเข้มแข็ง เพราะคุณรู้ว่าแม้คุณจะอ่อนแอในบางวันก็ไม่ใช่เรื่องผิด เปรียบเทียบสุดท้ายให้เห็นภาพ ในโลกที่ทุกคนเร่งรีบ เหมือนอยู่บนรถไฟที่วิ่งเร็ว ทุกคนกังวลว่าถ้าไม่รีบจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่คนที่ใจนิ่ง จะเลือกลงจากรถไฟแล้วเดินเท้าช้าๆ ฟังเสียงนก ดมกลิ่นดอกไม้ มองแสงอาทิตย์ลอดต้นไม้ ยิ้มกับลมหายใจ และเขาจะพบว่า จุดหมายไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ตรงที่เขายืนอย่างมีสติอยู่ตอนนี้เอง สรุปใจนิ่งพอทุกปัญหาก็เล็กลงเอง เพราะปัญหาจะมีอยู่เสมอ แต่ถ้าใจเรานิ่ง เราจะไม่ถูกรูปแบบของโลกกลืน เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบหุ่นยนต์ที่ต้องตอบสนองทุกอย่างตามเงื่อนไข เราไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้เอง และที่สำคัญเราจะเป็นอิสระจากภายใน ไม่ต้องหนีจากโลก แต่รู้วิธีอยู่กับโลกโดยไม่เสียศูนย์ ไม่ต้องเอาชนะทุกคน แต่รู้ว่าแค่ชนะใจตัวเองในแต่ละวันก็เกินพอแล้ว หากคุณฟังบทความนี้มาจนถึงตรงนี้ ขอชื่นชมจากใจครับ เพราะนั่นแปลว่าคุณจริงจังกับการพัฒนาตัวเอง และคุณกำลังอยู่ในเส้นทางของคนที่ใจแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆในแบบที่ไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องอวดใครไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น แค่คุณรู้ตัวเองว่ากำลังเติบโต นั่นก็เพียงพอแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่อง TheRichman101 เพื่อรับแรงบันดาลใจความคิดดีๆ และบทความยาวฟังสบายที่จะพาคุณเติบโตขึ้นจากข้างใน คลิปต่อไปเราจะยังคงพูดถึงวิธีคิดใหม่ๆที่ใช้ได้จริงในชีวิตยุคนี้ และช่วยให้คุณไม่เหนื่อยเกินไปกับโลกที่เสียงดังตลอดเวลา เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ ขอแค่ใจของคุณมั่นคงพอ โลกใบเดิมก็จะน่าอยู่ขึ้นทันทีครับ